สี่วิธีย้อนวัยแบบผู้หญิงผิวสุขภาพดีค่ะ หลายๆคนคงเคยอาจสงสัยนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคนเรานี่มันย้อนวัยได้จริงหรือเปล่าค่ะ การย้อนวัยจริงๆแล้วนะคะไม่ได้หมายถึงเพียงแต่หน้าตาของคุณที่อ่อนเยาว์ลงเท่านั้นค่ะแต่หมายถึงอวัยวะภายในของคุณนะคะสุขภาพของคุณที่อ่อนเยาว์กว่าอายุจริงอีกด้วยค่ะคุณอาจจะไม่สามารถย้อนวัยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองแก่ช้าลงนะคะแล้วก็อ่อนเยาว์มากกว่าอายุจริงได้ค่ะด้วยการเพียงปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณให้ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะปุ้ยมี สี่ วิธีการย้อนวัยแบบผู้หญิงสุขภาพดีมาฝากค่ะ หากคุณสนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ สี่ วิธีการย้อนวัยแบบผู้หญิงสุขภาพผิวดีค่ะ หนึ่ง Healthy Diet หรือทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ มีงานวิจัยจำนวนมากนะคะ แสดงให้เห็นว่าการกินผักผลไม้มากขึ้น แบบอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และความผิดปกติของสมองค่ะอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเป็นยังไงเหรอคะ อาหารเมดิเตอร์เรเนียนก็คืออาหารที่มีโปรตีน ไม่ติดมันนะคะ ผักผลไม้ ธัญพืชเต็มเม็ดนะคะ และมีไขมันดีค่ะ เช่นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันปลา ซึ่งมักมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ส่งผลดีต่อสุขภาพหัวใจ สมอง และก็ช่วยชะลอความแก่ให้กับคุณอีกด้วยค่ะสอง หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ค่ะ ควันบุหรี่ประกอบไปด้วยสารเคมีหลายชนิดที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณนะคะ ส่งผลเสียต่อผิวพรรณคุณอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ สารเคมีเหล่านี้นะคะ จะทำให้เซลล์ผิวของคุณเสียค่ะ และเร่งความแก่ของคุณให้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการสูบบุหรี่เนี่ยนะคะ จะเพิ่มริ้วรอยเล็กๆให้กับผิวของคุณนะคะ บนใบหน้าโดยเฉพาะรอบดวงตานะคะ แล้วก็รอบปากของคุณค่ะ อีกทั้งนะคะยังทำให้ผิวหน้าของคุณเปลี่ยนสีค่ะ ด่างแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมออีกด้วยค่ะ สาม การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ มีงานวิจัยบอกว่าผู้สูงอายุที่ออกกำลังกาย สอง แบบพร้อมกันนะคะ คือแอโรบิกแล้วก็การใช้แรงต้านค่ะ นอกจากจะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้นอ่อนเยาว์แล้วนะคะ ยังช่วยปรับปรุงการทำงานของสมอง และอาจป้องกันภาวะเกิดสมองเสื่อมในอนาคตให้อีกด้วยค่ะ สี่ ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่ช่วยเรื่องชะลอวัยโดยตรงค่ะ เพราะเมื่อคุณอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณจะเกิดปัญหาผิวหน้า สาม อย่างขึ้นทุกคนเลยค่ะ หนึ่งนะคะ ผิวหน้าของคุณจะหมองคล้ำมากขึ้นค่ะ และเกิดกระคนแก่ ถึงแม้คุณจะทากันแดดก็ตามค่ะ สอง ค่ะ เกิดริ้วรอยนะคะ สาม ผิวหน้าคุณจะเริ่มหย่อนคล้อยค่ะ เนื่องจากคอลลาเจนอิลาสตินในผิวของคุณลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ พร้อมทั้งความสามารถในการผลิตคอลลาเจนของคุณก็ลดลงไปอีกด้วยค่ะ สารสกัดที่ช่วยจัดการปัญหาผิวเหล่านั้นได้ เช่นโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ จะช่วยยกกระชับผิวของคุณให้อิ่มฟูนะคะ ทำให้เซลล์ผิวของคุณอุ้มน้ำค่ะ ได้มากกว่าถึง หนึ่งพัน เท่าค่ะ จึงทำให้ผิวของคุณนะคะอวบอิ่มดูอ่อนเยาว์มีน้ำมีนวลค่ะ อัลฟาอาร์บูตินจะช่วยปรับสีผิวคุณให้กระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระและจุดด่างดำลงได้ค่ะ และสเต็มเซลล์รกกุหลาบช่วยลดริ้วรอยให้จางลง เพิ่มการผลิตคอลลาเจนอิลาสตินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังเพิ่มการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้หน้าของคุณอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งสามสารสกัดนี้มีอยู่ในแอลยาโรสเซรั่มที่ปุ้ยใช้ขวดนี้ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีสุขภาพผิวที่อ่อนเยาว์ลงนะคะ แล้วก็อยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมนำสี่วิธีชะลอวัยไปประยุกต์ใช้กับคุณนะคะ รับรองได้ค่ะ แม้แต่คุณมีปัญหาในเรื่องหน้าแก่ก่อนวัยนะคะ ก็ยังได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ หากคุณสนใจเคล็ดลับความงามและสุขภาพสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นเพื่อนกันกับปุ้ยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพและความงามสำหรับผู้หญิงวัย สี่สิบ บวก PuiFortyUp